สวัสดีพี่น้องสำหรับการนมัสการพระเจ้าในช่วงเย็นนะครับ ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้เกือบปิดคิวนะครับ <laughs> เกือบรัดคิวละ โอเคนะครับผมได้รับโจทย์จากพี่อาทิตย์นะครับที่จะให้มานำ บทเรียนนะครับจาก ชีวิตของยาโคบนะครับในหนังสือ เยเนซิสนะครับบทที่ยี่สิบแปด ถึงบทที่สามสิบสองนะครับจริงๆแล้วบทเรียนจากชีวิตของยาโคบเนี่ยค่อนข้างที่จะมี หลายหลายจุดนะครับมีหลายประเด็นนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตนะครับที่จะนำเสนอพี่น้องสองประเด็นนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับเวลานะครับส่วน บทเรียนอื่นๆนะครับเชิญชวนพี่น้องที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าถ้าผมมีโอกาสที่จะได้นำบทเรียนเพิ่มนะครับก็อาจจะ มานำเสนอบทเรียน จากชีวิตของยาโคบเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับผมอยากจะเท้าความประวัติของ ยาโคบ นิดนึงนะครับ คร่าวๆนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับเพื่อพี่น้องจะได้เข้าใจใน ชีวิตของยาโคบนะครับก่อนที่เราจะเข้าบทเรียน ยาโคบนะครับเป็น ลูกของ ยิสฮากนะครับหรือว่าอิสอัคนะครับในแปลแปลใหม่นะครับกับนางเรเบคคานะครับ ยาโคบนะครับ อิสฮากอิสฮากกับเรเบคคาเนี่ยครับเป็นมีลูกแฝดนะครับซึ่งลูกคนแรกนะครับก็คือเอซาวนะครับส่วนยาโคบเป็นแฝดคนที่สองนะครับซึ่งตอนคลอดเนี่ย ยาโคบก็ จับส้นเท้าของ เอซาวไว้นะครับ แล้วก็พอโตมานะครับ เอซาวเนี่ยเขาก็จะถนัดในเรื่องของการ ล่าสัตว์นะครับชอบออกไป ออกไปนอกบ้านออกไป ผจญภัยอะไรต่างๆนะครับซึ่ง ในส่วนของยาโคบก็จะถนัดกับการอยู่กับบ้านนะครับซึ่งยาโคบจะสนิทกับแม่มากกว่าเอซาวนะครับ หลังจากนั้นผ่านมานะครับก็จะ จริงๆมันเป็นบทเรียนหนึ่งนะครับของ ชีวิตเอซาวกับยาโคบนั่นก็คือการ แย่งสิทธิ์ใช่ไหมครับบุตรหัวปีหัวปีนะครับ เอซาวขายสิทธิ์บุตรหัวปีด้วยความหิวนะครับซึ่งก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับก็ข้ามมานะครับ ยิสฮากเนี่ยก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็เรียก เอซาวมาเพื่อที่จะให้พรบุตรหัวปีนะครับด้วยการบอกว่าให้ไปล่าสัตว์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นงานถนัดของเอซาว นะครับแต่ว่า ไปล่าสัตว์เพื่อจะเอามาทำอาหารมื้อพิเศษให้กับ พ่อนะครับซึ่งเป็นยิสฮากเนี่ยรับประทานก่อนที่จะให้พรแต่ แม่นะครับคือนางรีเบคก้าเนี่ยก็ได้ยินนะครับก็แอบไปบอก ยาโคบว่าให้ไป หาฝูงให้ไปที่ฝูงแกะนะครับฝูงแกะฝูงแพะนะครับเพื่อที่จะไปคัดเอา ลูกแกะลูกแพะที่ดีๆนะครับกลับมาแล้วแม่จะทำอาหารให้พ่อนะครับซึ่งจริงๆยาโคบก็กลัวนะครับแต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรนะครับให้ความผิดบาปตกอยู่ที่แม่ สุดท้ายก็ไปหลอก ยิสฮากได้นะครับยิสฮากก็ให้พรกับยาโคบนะครับ พรบุตรหัวปีนะครับ โอเคนะครับอันนั้นไปก็เป็นคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยออพอไปแย่งสิทธิ์เนี่ย เอซาวก็ โกรธใช่ไหมครับจริงๆแล้วก็จะมีเหมือนกับจะทำร้ายร่างกายนะครับจะฆ่าทิ้งนะครับ ก็มีคนมาบอกแม่เขาเหมือนกันนะครับก็แม่ก็มาบอกกับ พ่อนะครับว่าอยากจะให้ ยาโคบเนี่ยไปแต่งงานกับ ญาติฝ่ายฝ่ายแม่นะครับซึ่งก็เข้าสู่บทเรียนของผมนะครับอยากพี่น้อง อ่านด้วยกันนะครับเป็นบทเรียนแรกนะครับ เป็นบทเรียนแรกนะครับก็คือเรื่องของ การเชื่อฟังบิดามารดานะครับเยเนซิสบทที่ยี่สิบแปดนะครับข้อหนึ่งถึงข้อห้า ดังนั้นยิสฮากจึงเรียกยาโคบมาและอวยพรเขาแล้วสั่งว่าอย่าแต่งงานกับหญิงชาวคานาอัน จงรีบไปที่ ปัดดานอารัมไปยังบ้านของ เบทูเอลผู้เป็นบิดาของแม่เจ้า แล้วหาภรรยาให้ตัวเจ้าเองจากที่นั่น จากบรรดาลูกสาวของลาบันพี่ชายของแม่เจ้า ขอพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อวยพรเจ้าและให้เจ้ามีลูกหลานมากมายทวีขึ้น จนเป็นประชาคมของชนชาติทั้งหลาย ขอพระองค์ประทานพรที่ประทานแก่อับราฮัมให้แก่เจ้าและลูกหลานของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้กรรมสิทธิ์ในดินแดน ที่บัดนี้เจ้าอาศัยอยู่อย่างคนต่างด้าวดินแดนที่พระเจ้าได้ประทานแก่อับราฮัม แล้วอิสอัคก็ส่งยาโคบให้ออกเดินทางไปและเขาก็ไปยังบัดดานอารัมไปหาลาบันบุตรชายของเบทูเอลชาวอารัม ลาบันเป็นพี่ชายของเรเบคก้า ผู้เป็นมารดาของยาโคบและเอซาว ถ้าเกิดอ่านแค่นี้พี่น้องอาจจะรู้สึกว่าการหัวข้อ การเชื่อฟังบิดามารดามันอาจจะดู ไม่หนักแน่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเท้าความนิดนึงนะครับ ถ้า ที่ผมเกริ่นมาก่อนหน้านี้นะครับที่จะบอกว่าจริงแล้วเอซาวเนี่ยเออโทษครับยาโคบเนี่ย เป็นคนติดใช่ไหมเอ่อชอบอยู่บ้านใช่ไหมครับอาจจะสนิทกับแม่หรือว่า อาจจะไม่ได้ชอบที่จะไปผจญไป ผจญภัยใช่ไหมครับแต่วันนี้สิ่งที่พ่อแม่บอกให้ยาโคบทำเนี่ยก็คือไปยังบัดดาลอารัมใช่ไหมครับ ขอ ใส่ ไปไหมครับ อ๋อข้างหลังเหรอขอสไลด์ถัดไปครับผม เอามันอาจจะเล็กไปนะครับอันนี้ผมเอามาให้ดูคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่า เอามาเพื่อจะให้ พี่น้องเห็นภาพว่า จุดแดงข้างบนนะครับเป็นปัตดานอารัมนะครับ ส่วนสองจุดด้านล่างเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ยาโคบอาศัยอยู่นะครับผมเอามาให้พี่น้องเนี่ยพอที่จะนึกภาพออกนะครับว่ายาโคบต้องเดินทาง จากด้านล่างนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับซึ่ง เอาคร่าวๆนะครับ มันจะต้องผ่านอย่างน้อยอย่างน้อยหนึ่งประเทศนะครับจุดแดงๆเนี่ยถ้าปัจจุด้านบนนะครับถ้าปัจจุบันก็น่าจะเป็น ตุรกีนะครับลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับลงมาด้านล่างใต้แม่น้ำนั้นก็น่าจะเข้าสู่ประเทศ ซีเรียนะครับนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยที่เป็นจุดด้านล่างนะครับก็น่าจะเป็นคานาอันนะครับหรือว่าเป็นอิสราเอลในปัจจุบัน ไม่แน่ใจว่าจะเป๊ะหรือไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าให้พี่น้องได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วมันมันไกลมากเลยนะครับคือต้องเดินทางข้ามประเทศเพื่อจะไปยังที่ที่พ่อแม่บอกให้ ยาโคบเดินทางนะครับบวกกับนิสัยที่ไม่ได้ชอบออกจากบ้านนะครับเป็นเป็นเป็นพื้นเพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างยากที่จะต้อง คือมันมันมากกว่าการเชื่อฟังใช่ไหมครับมันต้องมี ความมุ่งมั่นนะครับมีความอดทนนะครับผมยอมรับว่าผมนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าเขาเดินทางกันยังไงนะครับในในอดีตเดินเท้าหรือว่า ขี่สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงนะครับขี่ม้าขี่อูฐหรือว่าขี่อะไรก็ไม่แน่ใจผมนึกภาพไม่ออกว่าเขาเดินทางกันยังไงนะครับแต่ความจริงอย่างหนึ่งนะครับสำหรับชีวิตผมก็คือว่า เอ่อ สิ้นปีนี้นะครับปีใหม่เนี่ยก็น่าจะ ขับรถกลับบ้านอย่างแล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ขับรถกลับบ้าน นะครับที่ต่างจังหวัด ใช้เวลาขับรถประมาณสิบชั่วโมงนะครับแวะบ้าง ตามปั๊มอะไรพวกนี้นะครับ พี่น้องครับ ยังเหนื่อยเลยครับเนี่ยเดี๋ยวปีใหม่ต้องกลับอีกเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่า มีความขี้เกียจเหมือนกันแต่ว่า ย้อนกลับมาดูรูปเนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลาเดินทางนานแค่ไหนนะครับ ที่ยาโคบจะต้อง ที่จะต้องมุ่งมั่นไปให้ถึงปลายทาง นะครับระหว่างทางเจออะไรก็ไม่รู้นะครับพี่น้องเคยพยายามไปที่ไหนสักที่นึงไหมครับแล้วแบบ หาไม่เจอ กลับดีกว่าอะไรแบบนี้ <laughs> จริงผมก็เคยมีนะครับไป บ้านเพื่อนอะไรแบบนี้นะเมื่ออดีตขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็หาไม่เจอก็กลับนะครับอาจจะไม่ได้มีความมุ่งมั่นอย่างเช่นยาโคบเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมยกขึ้นมานะเพื่อจะสนับสนุนบทเรียนนี้นะครับว่าการเชื่อฟังบิดามารดาจริงนะมันมีน้ำหนักมากขึ้น ปัญหาปัจจุบันนี้นะครับพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวเข้าสู่ ข้อพิสนับสนุนนิดนึงนะครับ ในเอเฟโซบทที่หกนะครับ เอเฟโซนะบทที่หกข้อหนึ่งบอกว่า ผู้ที่เป็นบุตรจงเชื่อฟังบิดามารดาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง อีกข้อนะครับโกโลไซบทที่สามครับ โกโลไซบทที่สามข้อยี่สิบนะครับ บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านทุกอย่าง เพราะสิ่งนี้ทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัย ข้อที่สองข้อเนี่ยสนับสนุนที่จะให้เรานะครับเชื่อฟังพ่อแม่นะครับ แต่ว่าปัญหาในปัจจุบันนะครับ ความแตกต่างของเจนนะครับผมยกความแตกต่างของเจนมาที่จะบอกว่า ลูกก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังพ่อแม่เพราะคิดว่า พ่อแม่ เชยใช่ไหมครับล้าสมัยแล้ว ล้าหลัง ขอแวบนิดนึงนะครับเข้าการเมืองนะการเมืองก็หยิบยกเอาประเด็นความแตกต่างของเจนฮะขึ้นมาเป็นประเด็น นะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใหม่นะครับที่ผ่านมาถ้าเราแวะไปดูนะมันก็เป็นเรื่องของเจนเนี่ยนะหยิบยกขึ้นมา เป็นประเด็นเยอะเลยนะครับผมก็เลย เอาภาพนี้มา โอเคนะครับ จากเว็บ กระปุกนะครับ เอ่อก็คร่าวๆเหมือนกันนะครับเทียบกับหลายๆเว็บแล้วก็ข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ จริงๆแล้วเขาแบ่งเจนตั้งแต่ยุคโน่นนะครับยุคสงคราม ยุค หลังสงครามยุคอะไรนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างหมดไปแล้วทีนี้เราจะมาเริ่มสตาร์ทกันที่ยุค เบบี้บูมใช่ไหมครับ ยุคนี้นะครับเป็นยุคช่วงชีวิตที่เกิดขึ้นหลังสงครามใช่ไหมครับสงครามเริ่มสงบแล้วแล้วก็คนก็เริ่มกลับมาทำงานเริ่มกลับมา สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเพราะฉะนั้นคนในยุคเบบี้บูมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มีความอดทนมีความเคร่งครัดใช่ไหมครับทำงานก็จะมั่นคงกับงานเพราะว่ายุคแรกๆเนี่ย งานก็หายากนะครับเพราะมีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำพอมายุคของ Gen X เนี่ย ยังได้รับอิทธิพลมาจาก Baby Boom แต่ว่า ยังเห็นความยากลำบากของพ่อแม่อยู่บ้างใช่ไหมครับแต่ว่าก็เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วเริ่ม เริ่มไม่ทุ่มเทให้กับงานมากนะครับเริ่มแสวงหาความ balance ของชีวิตนะครับเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตพอมา เข้าสู่ Gen Y เนี่ย ก็จะเริ่มโตมากับเริ่มเทคโนโลยีนะครับเริ่มไม่เห็นความทุกข์ยากของรุ่น รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วใช่ไหมครับเริ่มไม่อยากเป็นอย่าง ยุคที่หนึ่งกับยุคที่สองนะครับยุค Gen Baby Boom กับยุค Gen X พอมา ยุคยุค Gen Y นะครับก็จะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเริ่มที่จะให้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางแล้วครับเริ่ม มีความหวังสูงนะครับแต่ว่าไม่อดทนกับการทำงานนะครับก็จะเริ่มที่เจนนี้พอเข้าสู่ Gen Z นะครับหรือ Gen Z เนี่ยก็จะ ไม่รู้จักความยากลำบากแล้วนะครับสิ่งที่เขาสิ่งที่โดดเด่นสำหรับเจนนี้ก็คือ แสวงหาที่ทำสิ่งใหม่ๆนะครับงานใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆทำอะไรแปลกๆนะครับ ข้อดีของเขาก็คือมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ โอเคเจนทั้งหมดที่ยกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องเห็นภาพว่าคนที่เกิดในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย สภาพแวดล้อมมันแตกต่างกันใช่ไหมครับความคิดแนวคิดก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมโลกเนี่ยก็จะเป็นข้ออ้างได้ว่า เออพ่อแม่ล้าสมัยแล้วไม่ค่อยฟังใช่ไหมครับเฉยหรือว่าคิดไม่ทัน แต่ไม่ใช่ในสังคมคริสเตียนนะครับผมมี ข้อคัมภีร์มาอีกหนึ่งข้อนะครับในเอเฟโซ เอเฟโซบทที่ห้า ว่าทำไมเราถึงยังต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะครับเอเฟโซบทที่ห้า ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ โทษครับ เอเฟโซนะครับบทที่ห้าข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ผู้ที่เป็นภรรยาจงยอมเชื่อฟังสามีเหมือนที่ยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะสามีเป็นศีรษะของภรรยาเหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร ซึ่งเป็นพระกายของพระองค์นั้นซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ทั้งพระองค์ยังทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคริสตจักรด้วยคริสตจักรยอมเชื่อฟังพระคริสต์อย่างไรภรรยาก็ยอมก็ควรยอมเชื่อฟังสามีทุกเรื่องอย่างนั้น ทำไมผมถึงหยิบยกข้อนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยว อธิบายครั้งเดียวเลยนะครับพระคัมภีร์ข้อต่อไปนะครับโกโลไซนะครับบทที่สี่ โกโลไซนะครับบทที่สี่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับ เจ้านายทั้งหลายจงปฏิบัติต่อทาสของท่านอย่างถูกต้องและยุติธรรม เพราะท่านรู้อยู่ว่าท่านก็มีเจ้านายองค์หนึ่ง ในสวรรค์เช่นกัน จงอุทิศตนในการอธิษฐานจงเฝ้าระวังและมีใจขอบพระคุณ และอธิษฐานเผื่อเราด้วย ขอให้พระเจ้าทรงเปิดประตูให้เรื่องราวที่เราเผยแพร่ เพื่อเราจะได้ประกาศข้อล้ำลึกแห่งพระคริสต์ ที่ข้าพเจ้าถูกจองจำอยู่ก็เนื่องด้วยข้อรำลึกนี้ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งถึง โอเค โอเคครับ จงปฏิบัติต่อคนภายนอกอย่างเฉลียวฉลาดจงใช้ ทุกโอกาสให้เป็นประโยชน์ที่สุดจงให้ คำสนทนาของท่านเปี่ยมด้วยพระคุณเสมอจง เสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรส เพื่อท่านจะรู้ว่าควรตอบทุกคนอย่างไร โอเคผมมีปัญหาครับ เอ่อ เวอร์ชั่นของพระคัมภีร์นะครับพอดีอ่านอีกอีกเวอร์ชันหนึ่งมานะครับเหตุผลที่ยกพระคัมภีร์สองข้อนี้มาครับเพราะว่า ในเอเฟโซเนี่ยบอกว่า ให้เราเชื่อฟัง เอ่อให้ภรรยาใช่ไหมครับเชื่อฟังสามี ส่วนในโกโลไซเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่ บอกให้ผู้นำใช่ไหมครับไม่ได้ไม่เอ่อในในข้อนี้พูดถึงเจ้านายกับทาสนะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังที่จะนำเสนอก็คือว่า เป็นสิ่งที่ผู้นำต้องทำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าขออีก หนึ่งหนึ่งคลิก สิ่งที่ผมจะบอกคือว่า เอ่อ ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่ ผู้นำได้รับนะครับก็คือมาจากพระเจ้าใช่ไหมครับสามีก็คือแบบอย่างของภรรยาภรรยา สามีกับภรรยาสอน เอ่อสามีกับภรรยานี่ก็คือพ่อแม่ใช่ไหมครับสอนลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกได้รับเนี่ยก็คือสิ่งที่มาจากพระเจ้านั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึง ต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะครับและไม่ว่าจะเป็นยุคเอ่อหรือไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนนะครับเปลี่ยนไปแต่ในคริสตจักรแล้วยังไงเราก็ยังต้องเชื่อฟังพ่อแม่อยู่นะครับ โอเคนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมนำมานะครับ เข้าสู่เนี่ยเรื่องราวของยาโคบต่อนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยยาโคบก็ได้ไป ถึงเมืองบัดดานอารัมใช่ไหมครับ ก็ได้ไปเจอ เอาแบบคร่าวๆนะครับก็ได้ไปเจอ ลุงเลยแล้วกันนะครับไปเจอ ลาบันเนี่ยครับลาบันก็ ยาโคบก็อยู่กับลาบัน หนึ่งเดือนใช่ครับอยู่กับลาบันหนึ่งเดือนยาโคบลาบันก็มาคุยมาบอกกับยาโคบว่า ให้ยาโคบทำงานฟรีๆนะครับก็ไม่สมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถามยาโคบว่าควรยาโคบจะจะอยากจะได้รับ อะไรเป็นการตอบแทนในการทำงานนะครับยาโคบจริงๆแล้วเนี่ย ครั้งแรกที่ยาโคบเจอราเชลนะครับ โทษครับลืมลืมเล่าว่า ลาบันมีลูกสองคนนะครับคนแรกชื่อ เลอานะครับคนที่สองชื่อราเชลนะครับในในแปลเดิมเนี่ยเลอา ในพระคัมภีร์แปลเดิมใช้คำว่าเลอาตายิบหยีใช่ไหมครับในแปลใหม่เนี่ยบอกว่าเลอา ในตาเศร้าหมองนะครับแต่อย่างไรก็ตามราเชลเนี่ยเป็นคนสวยเลยล่ะยาโคบเห็นราเชลครั้งแรกก็ตกหลุมรักแล้วเพราะฉะนั้นพอลาบันมา มาถามยาโคบแบบนี้นะครับยาโคบก็บอกว่ายาโคบจะทำงานให้ เจ็ดปีใช่ไหมครับเพื่อที่จะ แลกกับการแต่งงาน กับราเชลนะครับเพราะฉะนั้นเข้าสู่บทเรียนที่สองของผมนะครับบทเรียนที่สองนะครับอยู่ในเยเนซิสนะครับบทที่ยี่สิบเก้า เยเนซิสนะครับบทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบสี่ถึงสามสิบ ผมตั้งหัวข้อไว้ว่า อดทนต่อการโกงนะครับและเล่ห์เหลี่ยมนะครับวงเล็บของพี่น้องเดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงเป็น ของพี่น้องนะครับ เยเนซิสบทที่ยี่สิบเก้านะครับข้อสิบสี่ถึงสามสิบ ยาวนิดนึงนะครับ ลาบันกล่าวกับยาโคบว่า เจ้าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเอง หลังจากยาโคบพักอยู่กับลาบันได้หนึ่งเดือนเต็มลาบันพูดกับเขาว่า ควรหรือที่เจ้าจะทำงานให้เราโดยไม่มีค่าตอบแทนเพียงเพราะเจ้าเป็นญาติของเรา บอกมาเถิดว่าเราควรจะให้ค่าจ้างเจ้าสักเท่าไหร่ ลาบันมีบุตรสาวสองคน คนพี่ชื่อเลอาคนน้องชื่อราเชลเลอามีในตาหมองส่วนราเชลมีรูปร่างงามเป็นคนสวย ยาโคบหลงรักราเชลจึงกล่าวว่า ฉันจะทำงานให้ท่านเจ็ดปีเพื่อแลกกับราเชลลูกสาวคนเล็กเป็นค่าตอบแทน ลาบันจึงว่าที่จะยกนางให้เจ้าก็ดีกว่า ยกให้ชายอื่น จงอยู่กับเราที่นี่เถิด ดังนั้นยาโคบจึงทำงานเจ็ดปีเพื่อจะให้ราเชล แต่ด้วยความรักที่มีต่อนางเขาจึงรู้สึกเหมือนผ่านไปไม่กี่วัน แล้วยาโคบพูดกับลาบันว่าฉันทำงานครบตามสัญญาแล้วโปรดมอบภรรยาของฉันให้ฉันเถิด ฉันต้องการจะร่วมหลับนอนกับนางดังนั้นลาบันจึงเชิญคนในละแวกนั้นทั้งหมดมาร่วมกินดื่มในงานเลี้ยงแต่เมื่อค่ำลงลาบันก็พาเลอาบุตรสาวมาให้ยาโคบ เขาก็หลับนอนกับนางลาบันได้ยกสาวใช้ชื่อ สินปาให้เป็นสาวใช้ของเลอา เมื่อสว่างก็เห็นว่าเป็นเลอายาโคบจึงกล่าวกับลาบันว่าทำไมท่านทำกับฉันอย่างนี้ ฉันรับใช้ท่านเพื่อราเชลไม่ใช่หรือทำไมท่านจึงหลอกฉัน ลาบันจึงตอบว่ามันผิดธรรมเนียมของเราที่จะให้น้องสาวออกเรือนไปก่อนพี่สาว ขอให้งานเลี้ยงแต่งงานของละของเลอาสัปดาห์นี้จบลงก่อน แล้วเราจะยกลูกสาวคนเล็กให้ด้วย แลกกับการทำงานอีกเจ็ดปี และยาโคบก็ยินยอมเขารอจนครบหนึ่งสัปดาห์ลาบันก็ยกราเชลบุตรสาวของเขาให้เป็นภรรยายาโคบด้วย ลาบันให้สาวใช้ชื่อบิลฮาให้เป็นสาวใช้ของราเชล ยาโคบได้หลับนอนกับราเชลด้วยเขารักราเชลมากกว่าเลอาและเขาทำงานให้ลาบันต่อไปอีกเจ็ดปี โอเคนะครับ ทำไมผมถึงเปรียบเทียบว่า เราควรจะต้องอดทนต่อการ โกงหรือว่าเล่ห์เหลี่ยมของพี่น้องนะครับสังเกตได้ว่า ยิสฮากนะครับหรือว่าผู้เป็นบิดาของยาโคบเนี่ยให้ยาโคบเดินทางมาเพื่อจะแต่งงานกับ ลูกสาวของลุงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูเป็นญาติใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันหรือว่าในชีวิตของเรานะครับน่าจะหมายถึงพี่น้องในคริสตจักรมากกว่าคนข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ตั้งหัวข้ออย่างนั้นนะครับเป็นเรื่องของการอดทนต่อการโกงของพี่น้องนะครับ ประเด็นคล้ายๆกับเรื่องเรื่องแรกนะครับ เรื่องเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของความแตกต่างในในเจนครับในยุคสมัยส่วนในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าในคริสตจักรก็มาจากร้อยพ่อพันแม่นะครับแต่ละคนก็เกิดมาในครอบครัวที่ต่างกันสังคมต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลี้ยงดู ก็แตกต่างกันนะครับแนวคิดของแต่ละคนก็ต่างกัน ปัญหาบางอย่างก็เกิดขึ้นจากความ พยายาม แสดงออกซึ่งความรู้หรือว่าพยายามอยู่เหนือหรือพยายามจะเด่นนะครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาของคริสตจักรนะครับในอดีตก็มีนะครับปัญหาของคริสตจักรผมอยากจะยกตัวอย่างจากในหนังสือโครินโตนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่โตทีเดียวนะครับหนึ่งโครินโตบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับ หนึ่งโครินโตนะครับบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อหนึ่งถึงข้อหก หากใครในพวกท่านเป็นความกัน เขากล้าไปสู้ความกันต่อหน้าคนธรรมแทนที่จะชำระความกันต่อหน้าประชากรของพระเจ้าหรือ ท่านไม่รู้หรือว่าประชากรของพระเจ้าจะพิพากษาโลกและถ้าท่านจะพิพากษาโลกท่านก็ไม่มีความสามารถจะตัดสินคดีเล็กน้อยเหล่านี้หรือ ท่านไม่รู้หรือว่าเราจะพิพากษาทูตสวรรค์ เช่น เช่นนี้แล้วเรายิ่งสมควรจะจัดการกับเรื่องราวต่างๆ ของชีวิตนี้ให้ดีกว่านั้นสักเพียงใด ฉะนั้นหากท่านเป็นความกันในเรื่องดังกล่าวแม้ตั้งคนที่ไม่สำคัญในคริสตจักรเป็นตุลาการก็ยังได้ ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้เพื่อให้ท่านละอายใจเป็นไปได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือที่ไม่มีใครไม่มีสักคนในพวกท่านเลยที่ฉลาดพอจะชำระความในหมู่ผู้เชื่อ แต่พี่น้องกลับไปสู้ความกันในศาลต่อหน้าผู้ไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องราวนะเรื่องราวใหญ่โตนะครับเป็นเคส ตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาให้เห็นว่ามันก็มีปัญหากันนะครับในคริสตจักร แต่ว่านะครับสังเกตได้ว่าชีวิตของยาโคบเนี่ย ยอมอดทนนะครับถึงแม้รู้ว่า โดนหลอกโดนโกงก็ยอม นะครับให้พี่น้องลองสังเกตดูว่าทำไมเขาถึงยอมที่จะทำขนาดนั้นนะครับเจ็ดปีกับอีกเจ็ดปีจากสิบสี่ปีไม่น้อยเลยนะครับ นั่นเพราะว่า เขามีความรักต่อราเชลนะครับเรื่องระยะเวลาก็เป็นเรื่อง ไม่นานเลยนะครับ เช่นเดียวกันพี่น้อง ปัญหาของเรากับพี่น้องในคริสตจักรนะครับ ก็ยกตัวอย่างจากเคสนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราอาจจะไม่ได้รู้สึก เอ่ออยากรักพี่น้องคนนั้นนะครับแต่ว่า ให้เรามองไปที่ความรักของพระเจ้าเหมือนที่เราเอ่อเหมือนที่ยาโคบเห็นความรักของราเชล เอ่อสำคัญกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมอยากจะเปรียบเทียบว่าให้เรามองเห็นความรักของพระเจ้านั้น ยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพี่น้องนะครับจริงๆแล้วนะครับในคริสตจักรมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ เอ่ออย่างเช่นตัวอย่างที่พูดถึงอวัยวะในคริสตจักรนะครับมีมือมีเท้ามี ส่วนนั้นส่วนนี้นะครับซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับแต่ทุกส่วนรวมกันอยู่ได้นะครับเพราะพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อยากให้พี่น้อง เอ่อมองเห็นนะครับ ข้อพระคัมภีร์สองข้อสุดท้ายนะครับโกโลไสบทที่สามข้อสิบสาม โกโลไสนะครับบทที่สามข้อสิบสาม จงอดทนอดกลั้นต่อกันและกัน และไม่ว่าท่านมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจประการใดต่อกันก็จงยกโทษให้กัน ท่านจงยกโทษให้กันเหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงยกโทษให้ท่าน อีกข้อนะครับเอเฟโซบทที่สี่นะครับ บทที่สี่ข้อสองถึงข้อสาม เอเฟโซนะครับบทที่สี่ข้อสองถึงข้อสาม จงถ่อมใจและสุภาพอ่อนโยนในทุกด้าน จงอดทนอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก จงเพียรพยายาม รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระวิญญาณโดยมีสันติสุขเป็นเครื่องผูกมัด ทั้งสองข้อก็บอกอยู่แล้วนะครับเหมือนที่ผมได้ พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในข้อแรกก็บอกว่าให้อดทนต่อกันและกันนะครับในข้อสองก็บอกว่าให้อดทนกันด้วยความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บทเรียนของผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับก็คือว่าในบทในหัวข้อแรกก็คือ ในเรื่องแรกก็คือให้เชื่อฟังบิดามารดานะครับส่วนในข้อที่สองก็คือให้อดทนนะครับในการ ต่อการโกงนะครับหรือว่าเล่ห์เหลี่ยมที่มาจากพี่น้องนะครับ จริงๆแล้ว บทเรียนที่มาจากชีวิตของยาโคบนะครับก็ยังมีอีกนะครับในใน ในส่วนที่ผมยังไม่ได้ไม่ได้กล่าวถึงนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยเวลาที่ล่วงเลยมาแล้วนะครับก็เลยอยากจะจบบทเรียนไว้แค่นี้นะครับขอบคุณพี่น้องครับ